มันโล
สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้ก็
มันไม่ตอบ
มาบอกวิธีนะครับผมว่า เราจะสามารถดูนกถิ่นไหนถิ่นไหนว่า
เขา
เป็นนกของถิ่นไหนได้นะ ว่าเป็นถิ่นนั้นอะไรประมาณนี้ได้นะครับผม ก่อนอื่นก็ขอบอกกันเลยนะครับผมว่าเอกลักษณ์ของนกนะ บางคนก็มาบอกเราว่าเป็นถิ่นนี้เป็นถิ่นนี้เป็นเวียดนามเป็นแพร่เป็นอะไรแบบนี้ ก็ไม่สามารถเชื่อได้อย่าง 100% นะจนกว่านกถิ่นนั้นนะครับผมจะร้อง
ได้เลย
<coughs> เพลงนั้นออกมานะครับผมก็คือเพลงประจำถิ่นของนกของเขานะ จึงจะสามารถแยกแยะได้ว่านกนี้มาจากถิ่นไหนถิ่นไหนนะ แต่ว่าเอกลักษณ์ของนกนะครับผมมันเลียนเสียงเก่งอยู่แล้ว แต่มันก็จะไม่ค่อยลืมเพลงถิ่นของตัวเอง มันก็ยังมีบ้างที่ติด เพลงถิ่นของตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมมันก็สามารถบ่งบอกได้ถึงถิ่นของนกกรงหัวจุกได้อย่าง ชัดเจนหรือว่ามีส่วนบอกอยู่ได้บ้างนะครับผมว่า มันมาจากถิ่นนี้ถิ่นนี้เพราะเอกลักษณ์ทางเสียง แล้วแต่นะครับผมบางคนก็บอกว่าอะไรนะ พม่าท่าขี้เหล็ก ป่าละอูตัวเล็กเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะไอตัวเล็กเท่านั้นก็คือความเชื่อของเขานะครับผมว่า
เดี๋ยวคิวอ่ะ
ถิ่นนี้
เดี๋ยวคิวอ่ะ
ตัวเล็ก
จูด้วย
มันจะร้องดีมันจะร้องไวคอสั้นร้องเร็วคอยาวสู้นกช้าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็
ไม่เลย
เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่จะเอามาฝาก
แต่ว่า
เคยมีคนถามว่าแยกได้ไหม ว่านกถิ่นไหนมันก็สามารถแยกได้นะครับผมเพราะว่า
ดำแบบนี้
มันจะมีเพลงประจำถิ่นของมันนะนกถ้าเราเอามาตอนใหญ่แล้วนะ เพลงประจำถิ่นของเขาก็
กอง
มันจะมีอยู่แล้ว
กองที่ว่าอยู่ว่า
เลยเอามาฝากนะครับผมให้เพื่อนๆได้
ไม่
มีความรู้สักนิดทางด้านนี้นะครับผม ไหนๆก็ถามมาแล้วว่า เราสามารถรู้ได้ไหมว่านกถิ่นไหน ผมก็บอกไปแล้วให้ฟังเสียงนะครับผม
ว่าจะเมื่อ
ถ้าเราดูจากรูปร่างภายนอกนะนกกรงหัวจุกมันก็เหมือนกันหมดนะครับผมเอาง่ายๆนะมันก็เหมือนกันหมด
มันคิวนะมันแค่กับตาก็รู้แล้ว
เหมือนกันหมดไม่ว่านะนกกรงหัวจุกจะเป็นสัตว์ที่ว่า
แต่ว่าถ้าคือว่าเขียวไว้ถ้า
เลียนเสียงเก่งชอบเลียนเสียง
คือว่าช่องกันคือที่ว่ามันไม่ต้องได้
ขนาดบางตัวเห็นไหมเกือบเลียนเสียงนกเอี้ยงได้นะ แต่ผมก็เคยเห็นนะนกเอี้ยงเลียนเสียงลิกนกกรงหัวจุกเลียนเสียงบึ้น อะไรแบบนี้นะนกเอี้ยงก็สุดยอดนะครับผม ลูกนกนะครับผมนกอื่นนะเมื่อเราจับมันมาตอนเล็กๆนะ แล้วมาฝึกมากบจนติดนะครับผมพวกนี้นะเป็นครูนกชั้นดีนะครับผมเลยเอามาฝากนะ ไม่ว่านกเอี้ยงนกแก้วนกอะไรก็ฝึกให้ดีมันเลียนเสียงเก่งนะครับผมนกพวกนี้มัน
เวลาไปไหนแต่ผมมีดิน
มีเอกลักษณ์ทางด้านเลียนเสียงอยู่แล้วนะ ที่มาพูดนะครับผมก็
เอาไว้
ตอบคำถามให้ด้วยนะแก้ปัญหาให้ FC ด้วยนะครับผมว่า นกแต่ละถิ่นนะครับผมเหมือนก็บอกว่า เป็นถิ่นไหนถิ่นไหนแต่ถ้าเราฟังเสียงแล้วไม่ใช่นะครับผม มันก็ เราจะสามารถรู้ได้เลยเราจะได้ไม่ต้องตัดสินใจซื้อผิดนะครับผมเหมือนเราจะซื้อนกเราก็ตัดสินใจได้จาก การดูคลิปก่อนนะครับผมฟังเสียงสักหน่อยว่ามีปล่อยเพลงถิ่นเดิมมาบ้างไหม
แต่ว่าจะได้ข้าม
หรือว่านกนั้นเป็นเพลงป่า ล้วนๆโดยเฉพาะนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ต้อง ศึกษากันด้วยนะครับผมเหมือนบอกว่าเป็นนก กระบี่แต่ไม่มีเพลงถิ่นกระบี่ ถามว่ามีไหมมันมีแต่ว่าเราต้องรอจนร้องเพลงถิ่นของ มันเองนะครับผมเราจึงจะได้รู้นะ ว่า มันต้องร้องอ่ะนกเพลงถิ่นมันเองอ่ะนกถ้าใหญ่มาแล้วมันจะมีเพลงถิ่นของมันเอง เหมือนเอกลักษณ์เวียดนามนะครับผม เวียดนามมีสองสายนะมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ มันมีปลายลอยอยู่เวียดนามนึงนะครับผม และอีกสายหนึ่งก็เป็นเพลงสั้นปลายไม่ลอย อันนี้พอร้องเพลง ปลายลอยนั้นเขาก็รู้เลยว่าอ๋อเวียดนาม ใช่ไหมประมาณนี้นะครับผม การที่เราจะรู้ได้เราก็ต้องรู้เพลงถิ่นของถิ่นถิ่นนั้นก่อน ไปนั่งเฝ้านกจนเพลงถิ่นถิ่นนั้นออกมาเราจึงสามารถนะครับผมที่ว่าจะระบุได้ว่า มันมาจากเพลงนี้นะมาจากถิ่นนี้นะเพราะว่านกปล่อยเพลงของถิ่นนี้มานะครับผม
เออเอามาด้วย
เราเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะ หลายๆคนจะถามบ่อยว่าทำไมนกร้องช้านกร้องนกไม่ค่อยสู้อะไรประมาณนี้นะ
ช่วงเวลา
มันธรรมชาติของนกกรงหัวจุกแล้วนะ เหมือนเรานะเราไปอยู่แปลกที่ต่างที่ต่างถิ่นต่างนู้ต่างนี้นะครับผมเราอาจจะตื่นเต้นเป็นธรรมดานะ การเลี้ยงควรเอาใจใส่ดูแลไปสักระยะ เมื่อนกขนมันดีสุขภาพมันแข็งแรงอายุมันได้เดี๋ยวมันก็จะสู้เองนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไปเอานก ที่มันใหญ่มาแล้ว ที่ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรมันก็ต้องใช้เวลาในการ ฝึกมากเป็นธรรมดานะครับผมอันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็นกกรงหัวจุกนะครับผมยังเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ถูกตามกฎหมาย
ใส่กันมาเปีย
ใครขออนุญาตได้ก็ รีบไปขอนะครับผม
ทำหน้าจริงก็ไม่ไหว
รอปลดล็อกไม่รู้ปลดจริงไหมแต่ว่า
ข้างในข้างหน้า
ถ้าเราไปขอนี่เรามีใบอนุญาตแน่นอนนะครับผม เราจะไม่ถูก จับกุมดำเนินคดีได้แน่นอนนะ ฝากกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็ ใกล้ถึงวันตัดสินเลยนะไม่นานเลยนะครับผมก็อดใจรอนะ
เรามวยข้างหน้า
แล้วใครมีสูตรเด็ดเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับผมเพื่อ ฝากเป็นความรู้ให้กับFC เลี้ยงนกมือใหม่ได้มีความรู้กันนะครับผมเพราะว่า มีเยอะนะครับผมก็หลายๆคนก็ทักมาขอบคุณว่า มาได้ความรู้ จากช่องผมนะครับผมไม่จากหน้าช่องหรือว่าจาก โพสต์ด้านล่างนะครับผมที่พี่ๆเพื่อนๆมาใส่ความรู้ให้นะครับผม เหมือนกับคลิปนี้คลิปนึงนะคลิปนี้ก็เป็นการบอกว่า มันดูได้ไหมนะนกกรงหัวจุกว่ามาจากถิ่นไหนถิ่นไหนก็บอกไปแล้วนะก็ตอบไปแล้วนะ ถ้ามาจากถิ่นไหนมันก็ต้องมีเพลงถิ่นเดิมของนั้นๆนะครับผม นกส่วนมาก เล่นทั้งขนป่าก็มีนะครับผม นกปกติมันจะไม่เล่นนะครับผมมันจะไม่ร้องแต่ถ้าร้องทั้งขนป่านี่คือส่วนมากนกกรงหัวจุกเขาจะมารอให้ปัดขนนะเพื่อให้มันคุ้นให้มันนิ่ง แต่ก็บอกว่าถ้าเล่นทั้งขนป่านี่คือมันสู้จัดนะครับผม วงเล็บว่านกจะต้องสู้จัด แล้วก็มีความคึก คะนองเป็นพิเศษ พยายามดูแลให้ดีกันด้วยนะหลายคนวันนั้นมีส่ง นกด่างมาให้ดูนะครับผมแต่ไม่น่าจะด่างนะครับผมน่าจะเป็นขาดสารอาหารอะไรประมาณนี้มันก็มีนะครับผม
เออไม่ซื้อ
และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์
เออน้องนะ
คอมเมนต์ข้าง ล่างด้วยนะครับผม เพื่อติดตามข่าวเกี่ยวกับนกกรงหัวจุก สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ